สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ Digital Literacy เกษตรกรยุคดิจิทัลนะคะ จากการที่พวกเราทุกคนทำการเข้าศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง ในรายวิชาเทคโนโลยีกับการเรียนรู้ของเกษตรกรดิจิทัล ที่พัฒนาโดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุรพลบุญลือ อาจารย์มณีรัตน์มั่นยืน จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และอาจารย์วิษณุดวงประสบสุข จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมา เราจะเห็นได้ว่าสังคมไทยในปัจจุบันเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สังคมเกษตรกรเนี่ยถือว่าเป็นสังคมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้โดยเทคโนโลยีแล้ว ความรู้ข้อมูลข่าวสารและเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนในกิจกรรมด้านต่างๆของสังคมนะคะ ส่งผลทำให้สังคมเนี่ยเราต้องทำการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าความรู้นั้นอาจจะทำให้เกิดความชำนาญ ทำให้เราเกิดทักษะในอาชีพ ส่งผลต่อรายได้ของตัวเราเอง แล้วก็รายได้ของครอบครัวด้วย ความรู้สามารถนำไปใช้เพื่อแก้ไขสิ่งต่างๆ แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ด้วยนะคะ นอกจากเกษตรกรจะสามารถใช้ความรู้ที่มีไปแก้ไขปัญหาต่างๆของตัวเองได้แล้ว เกษตรกรก็ยังสามารถแบ่งปันความรู้ที่มีให้กับเพื่อนๆเกษตรกรด้วยกันได้นะคะ แต่ทีนี้ในบางครั้งความรู้ที่เรามีเนี่ยอาจจะมีไม่เพียงพอกับปัญหาที่เราเจอนะคะ หรือปัญหาที่เกิดขึ้นมาใหม่อยู่เรื่อยๆ เกษตรกรก็ควรจะต้องทำการศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆผ่านเทคโนโลยี เพื่อที่เราจะได้นำความรู้ไปพัฒนาจัดการกับการเกษตรของเราให้ดีขึ้นนะคะ แล้วการเรียนรู้คืออะไรนะคะ การเรียนรู้ก็คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเรานี่แหละ ที่มีผลมาจากประสบการณ์ที่เราเจอนะคะ การที่เราฝึกฝน การที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆ แล้วเกิดความรู้ มีความเข้าใจ แล้วก็มีทักษะเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยการเรียนรู้เนี่ยมีทั้งหมด 3 ด้านนะคะ ที่เราสามารถนำมาวัดพฤติกรรมการเรียนรู้ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นพุทธิพิสัยนะคะ เป็นพฤติกรรมที่เกี่ยวกับปัญญาหรือสมองของเรานะคะ ก็คือเราสามารถมีความรู้ความจำไหม เรามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน เราสามารถนำไปใช้ได้ไหม เราสามารถวิเคราะห์สังเคราะห์หรือประเมินค่าได้ไหม เราสามารถมีความรู้ความเข้าใจกับสิ่งนั้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ รูปแบบที่2นะคะ จิตพิสัย จิตพิสัยก็คือการวัดพฤติกรรมทางด้านจิตใจนะคะ มีความซาบซึ้ง มีความรู้สึกมีค่านิยม มีคุณธรรม ความสนใจ ความเชื่อ และมีทัศนคติอย่างไรต่อสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ การเรียนรู้ในรูปแบบที่3นะคะ ทักษะพิสัย เป็นพฤติกรรมการเรียนรู้ที่บ่งบอกถึงความสามารถนะคะ บ่งบอกถึงการกระทำของเรา บ่งบอกว่าเราสามารถปฏิบัติได้ หรือเรามีทักษะความชำนาญมากน้อยแค่ไหนนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น 5 ข้อเช่นเดียวกันนะคะ ทักษะด้านการรับรู้นะคะ ถ้าเรามีปัญหาด้านการเกษตรนะคะ เราสามารถใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นหาข้อมูลนะคะ เพื่อให้ได้หลักปฏิบัติหรือวิธีการในการแก้ไขปัญหามา เรารับรู้แล้วเราสามารถแก้ไขได้ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็คือเป็นทักษะด้านการรับรู้ ทักษะที่2เป็นทักษะด้านการทำตามหรือชี้แนะนะคะ สมมุติว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำด้านการทำการเกษตรนะคะ แล้วเราทำตาม เราทำซ้ำ เราก็จะเกิดความชำนาญมากขึ้นค่ะ การหาความถูกต้องนะคะ การที่เราปฏิบัติแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง จนพบวิธีที่ดีที่สุดและเป็นวิธีที่ถูกต้องแล้ว เราก็จะเกิดทักษะขึ้นมาค่ะ การกระทำอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือการที่เราทำอย่างสม่ำเสมอจนเกิดทักษะและความชำนาญค่ะ และการกระทำอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ก็คือการที่เราฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง จนเกิดทักษะแล้วก็เกิดการปฏิบัติอย่างอัตโนมัตินะคะ เห็นไหมคะว่าการเรียนรู้ด้านต่างๆเนี่ยมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ที่จะช่วยให้เกิดความรู้ เกิดความเข้าใจ แล้วก็เกิดทักษะในชีวิตพวกเราได้ค่ะ เมื่อเราทุกคนก้าวเข้าสู่แหล่งข้อมูลข่าวสารและเทคโนโลยีในยุคดิจิทัล องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมีการพัฒนาเผยแพร่กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เทคโนโลยีก็ช่วยเปิดโอกาสและเปิดช่องทางทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เรามาทำความเข้าใจรูปแบบการเรียนรู้และกระบวนการเรียนรู้นะคะ รูปแบบการเรียนรู้นะคะ เราสามารถใช้ประสาทสัมผัสการรับรู้จากส่วนต่างๆของร่างกายได้ ไม่ว่าจะเป็นการรับรู้โดยการมอง การสูดดม การฟัง การลิ้มรส และการสัมผัสค่ะ โดยการรับรู้ผ่านช่องทางเหล่านี้จะส่งผลทำให้เกิดประสบการณ์นะคะ เกิดความจำแล้วก็เกิดความรู้ในที่สุดค่ะ ทุกคนจะมีรูปแบบการเรียนรู้ที่แตกต่างกันนะคะ บางคนเรียนรู้ได้ดีผ่านประสาทตา บางคนเรียนรู้ได้ดีผ่านประสาทหู บางคนเรียนรู้ได้ดีผ่านประสาทสัมผัสค่ะ กระบวนการเรียนรู้นะคะ เป็นลำดับขั้นตอนเพื่อทำให้เกิดการเรียนรู้ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ความคิด ความเข้าใจ อารมณ์ ความรู้สึก รวมถึงทักษะและความชำนาญในการทำสิ่งต่างๆนะคะ โดยกระบวนการเรียนรู้เนี่ยแบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอน หรือเราเรียกว่า 5 step นะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ การเรียนรู้ตั้งคำถาม เมื่อเราประสบปัญหาหรือเกิดข้อสงสัยใดๆแล้ว เราก็ควรจะต้องเรียนรู้วิธีการตั้งคำถามได้อย่างเหมาะสมนะคะ ขั้นตอนที่2 การเรียนรู้แสวงหาสารสนเทศ เป็นขั้นตอนของการรวบรวมหรือสืบค้นข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะ ขั้นตอนที่3 การเรียนรู้เพื่อแสวงหาองค์ความรู้ เป็นขั้นตอนในการนำเอาข้อมูลที่รวบรวมไว้มาทำการสร้างองค์ความรู้เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ ขั้นตอนที่ 4 การเรียนรู้เพื่อการสื่อสาร เป็นขั้นตอนในการสื่อสารเพื่ออธิบายสิ่งที่ค้นพบ หรือนำความรู้มาแบ่งปันให้กับผู้อื่นนะคะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ การเรียนรู้เพื่อตอบแทนสังคม เป็นขั้นตอนของการนำความรู้ไปใช้ประโยชน์เพื่อส่วนรวม ซึ่งอาจจะเป็นความรู้ของคุณ เป็นสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรม มาเผยแพร่แบ่งปันให้เพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันได้รับรู้ เพื่อร่วมส่งเสริมอาชีพเกษตรกรพัฒนาไปได้อย่างยั่งยืนนะคะ จากความสำคัญของการเรียนรู้ รูปแบบการเรียนรู้ และกระบวนการในการเรียนรู้ทั้ง 5 ขั้นตอน เรามาร่วมแบ่งปันความรู้ด้านการเกษตร ผ่านทักษะการใช้เทคโนโลยี Digital Literacy สามารถใช้ได้ สามารถเข้าใจ สามารถสร้าง แล้วก็สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างเหมาะสม ด้วยการแบ่งปันข้อมูลผ่านช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook Group ของเกษตรกรยุคดิจิทัลกันนะคะ สวัสดีค่ะ